เป็นสีแดงที่ไม่มาก สีแดงที่ไม่น้อย เป็นสีแดงที่งามลงตัว พอดีพอดีเลยค่ะ นุ่งได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัย นุ่งแล้วสวยต้องตา เป็นผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ผืนนี้เรียกซิ่นเข็นนะคะ ครูรินเลือกใช้หัวซิ่นนะคะ สีแดงที่มีการพุ่งด้ายสีดำจะเงาวาวคล้ายไหมแบบนี้เลยนะคะ เหตุผลก็คือว่าตัวซิ่นนะคะมีการเข็นปั่นรวมกันระหว่างสีแดงนะคะ กับสีดำแล้วคาดริ้วสีมังคุดแบบนี้ค่ะทำให้หัวกับตัวนะคะ ดูเป็นโทนเดียวกัน มีการคุมโทน แสดงถึงความใส่ใจความตั้งใจค่ะ แล้วความงามอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณเชิงค่ะ เป็นเชิงลายชาววังที่มีความกระจ่างชัดแบบนี้เลยเป็นโทนเดียวกับหัวซิ่นแล้วก็ตัวซิ่นดังนั้นแดงผืนนี้เป็นแดงที่ลงตัวจริงๆค่ะ มองแล้วละมุนมากๆนะคะ ครูรินเย็บบ่วงนะคะ หรือเย็บชายติดกันไว้แบบนี้เลยค่ะ บริเวณชายก็โพ้งเก็บงานแล้วอย่างดีที่สุด แล้วก็บุผ้ากาวโดยใช้เฉดเดียวกันค่ะ เป็นแดงเข้มๆแบบนี้ค่ะ นี่คือฝีเข็มนะคะ อยากให้คุณเห็นค่ะ คุณสามารถแกะบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตัดสำเร็จรูปได้ หรือคุณนุ่งเองได้เป็นก็นำไปนุ่งได้เลยทันทีค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายทั้งผืนค่ะ ราคา 1,800 บาท การันตีว่าเป็นงานทอมือแท้ดังนั้น เนื้อผ้าดีสีไม่ตก ยิ่งซักยิ่งรีดเนื้อผ้าจะยิ่งสวยขึ้น แล้วก็จะมีความอ่อนลงค่ะ พร้อมทั้งความสวยเนี่ยดูแลง่ายมากๆค่ะ ลดการเกาะเกี่ยวนะคะ ทนซัก อุปกรณ์ซักล้างตามปกติที่เราใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ ราคา 1,800 บาทเท่านั้น สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะ แม่ค้ายินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ